สวัสดีค่ะ วันนี้จอยจะพามาทำเมนูกระท้อนน้ำปลาหวานทรงเครื่องนะคะ เครื่องแน่นๆแบบนี้มีอะไรบ้างที่จะต้องใส่ และก็วิธีการทำให้กระท้อนไม่ดำ ต้องทำยังไง เดี๋ยวไปทำพร้อมกันกับจอยเลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ดๆ เคล็ดลับดีๆ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องแซ่บชัวร์ของคุณจอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซ่บชัวร์ครัวคุณจอยนะคะ วันนี้จะมีเมนูมาฝากก็คือ จะทำกระท้อนน้ำปลาหวานทรงเครื่องนะคะ กระท้อนที่จอยใช้ก็จะเป็นกระท้อนแบบไหนก็ได้นะคะ จะเป็นปุยฝ้ายหรือว่ากระท้อนพื้นบ้านธรรมดาก็ได้นะคะ เมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาปอก ตรงนี้ค่ะจะใช้มีดปอกแบบไหนก็แล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ วิธีการปอกเปลือกเราก็จะเฉือนเข้าเนื้อพอประมาณนะคะ ไม่เฉือนบางเกินไปหรือว่าหนาเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าบางเกินไปนะคะ สีกระท้อนที่เราปอกออกมาค่ะ ก็จะไม่สวยและก็จะมีรสชาติฝาดด้วยนะคะ แต่ถ้าปอกเข้าเนื้อเยอะเกินไป เราก็จะเสียพื้นที่ของเนื้อกระท้อนไปค่ะ พอเราปอกกระท้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมในน้ำที่จะแช่กระท้อนนะคะ เพื่อลดความเปรี้ยวของกระท้อน และก็ทำให้กระท้อนมีสีสวยด้วยค่ะ เราก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะ เคล็ดลับก็คือน้ำมะนาวจะช่วยให้กระท้อนสีสวย แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติความหวานให้กับกระท้อนนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายน้ำนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการซอยกระท้อนนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆหรือกลีบเล็กๆค่ะ ทำไปให้ครบทั้งสองลูกเลยนะคะ พอเราซอยเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการบีบผลให้แบนๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่เวลาเราไปแช่ค่ะ น้ำ น้ำตาลแล้วก็น้ำที่เราแช่จะได้ซึมเข้าไปนะคะ ลดความเปรี้ยวของกระท้อนได้ด้วยค่ะ จากนั้นเราก็นำไปแช่น้ำนะคะ น้ำที่เราเตรียมไว้ เอาให้ท่วมกระท้อนนะคะ ตรงนี้เราจะแช่ไว้ประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ ต่อไปเราก็มาเตรียมในส่วนผสมของการทำน้ำปลาหวานทรงเครื่องนะคะ ก็จะมีกุ้งแห้งฝอยนะคะจำนวนครึ่งถ้วยตวงนะคะ ถั่วดินนะคะตำแต่ไม่ละเอียดเกินไปนะคะจำนวนครึ่งถ้วยตวง หอมแดงจำนวนหกหัวนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าใครมีน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะจำนวนสามขีดนะคะ พริกป่นจำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกขี้หนูซอยจำนวนสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาจำนวนสามช้อนโต๊ะ กะปิจำนวนหนึ่งช้อนครึ่งนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะเตรียมให้เรียบร้อยแล้วเราจะไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำน้ำปลามาละลายกับกะปิก่อนนะคะ เพราะว่ากะปิอะค่ะ ถ้าเราไม่ละลายก่อน เวลาเราเอาไปตั้งหม้อ มันก็จะทำให้ไหม้ก่อนที่จะละลายนะคะ พอเราละลายกะปิกับน้ำปลา ให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมที่จะเทใส่หม้อนะคะ เพื่อที่จะไปเคี่ยวค่ะ เราก็ทำการเทกะปิกับน้ำปลาลงไปในหม้อก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ลงไปในหม้อเลยค่ะ ตรงนี้เรายังไม่ต้องจุดไฟนะคะ ให้น้ำตาลมะพร้าวกับกะปิน้ำปลาละลายไปด้วยกันก่อนค่ะ พอละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมหม้อนี้ขึ้นไปตั้งไฟนะคะ พอเราตั้งไฟแล้วน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็ทำการคนให้มันละลายก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมใส่ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ใส่ตามวิดีโอเลยค่ะ ตรงนี้ให้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำปลาหวานของเราจะไหม้นะคะ ค่อยๆเติมส่วนผสมทุกอย่างลงไปในหม้อ แล้วก็ค่อยๆคนเลยนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เราก็เตรียมตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะรอกระท้อนที่เราแช่ไว้ให้ได้เวลา พอดีกับ น้ำปลาหวานทรงเครื่องของเราก็เย็นพอดีนะคะ ที่จริงน้ำปลาหวานทรงเครื่องอันนี้ค่ะ เอาไปราดกับอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกระท้อนอย่างเดียวก็ได้ค่ะหน้าตาน่าทานมากเลย น้ำลายสอไม่ไหวเลยค่ะ พอกระท้อนเราได้เวลาครบ สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการบีบน้ำที่เราแช่ออกนะคะ ค่อยๆบีบนะคะ เดี๋ยวกระท้อนของเราจะเสียทรงค่ะ เตรียมจัดลงจานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ นำน้ำปลาหวานทรงเครื่องมาราดบนกระท้อน แล้วก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ แค่เห็นก็น้ำลายสอแล้ว ไม่ไหวขอไปจัดก่อนนะคะ สำหรับใครที่อยากลองทำก็จัดกันเลยนะคะ รับรองแซ่บชัวร์ค่ะ สำหรับคลิปกระท้อนน้ำปลาหวานทรงเครื่อง จอยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแซ่บชัวร์ครัวคุณจอย เพื่อที่จะมีเมนูเด็ดๆ แซ่บๆมาฝากกันอีกนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้จะลาไปก่อน สวัสดีค่ะ